สวัสดีค่ะรวยสุขการยางลพบุรีนะคะ วันนี้จะมาแนะนำยางดีมีคุณภาพค่ะตัวนี้เลย GOODYEAR MAXGUARD นะคะไซส์ที่โชว์อยู่เนี่ยจะมีขนาด หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ค่ะ นอกจากไซส์นี้นะคะที่ลูกค้าเห็นแล้วก็จะมีตั้งแต่ขอบ สิบห้า จนถึง ยี่สิบ เลย เหมาะมากๆเลยนะคะ กับคนที่ใช้รถเป็นประจำหรือว่าใช้รถทุกวันนะคะ ตัวนี้เน้นความปลอดภัยไม่เน้นซิ่งมาก ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูลายดอกยางใกล้ๆนะคะ ลายดอกยางของเขานะคะ ออกแบบมาสำหรับการรีดน้ำแล้วก็วิ่งบนถนนเปียกได้ดีเลยค่ะ เกาะถนนได้ดีระยะเบรกก็สั้นขึ้น โครงสร้างของเขานะคะจะมีความแข็งแรง ทนแรงกระแทกได้ดี เวลารถของเราเนี่ยตกหลุมก็จะไม่เสี่ยงยางแตกง่าย แต่ก็ยังโดดเด่นในเรื่องของความนุ่มเงียบ แวะเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะรวยสุขการยางลพบุรีค่ะ ทางร้านของเราเนี่ยยังมีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนนะคะสำหรับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ ร้านของเรานะคะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ แวะเข้ามาสอบถามได้เลย ยางดีมีคุณภาพต้องรวยสุขการยางลพบุรีค่ะ